Hagao Sanaroi วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับ Aatrox The Darking Blade ดาบแห่งดาร์คิน ซึ่ง Aatrox นะครับมีตำแหน่งก็คือ Top Lane เป็นประเภท fighter และในตัวความสามารถนะครับ passive การโจมตีปกติครั้งถัดไปของ Aatrox จะสร้างความเสียหายกายภาพ และฮิวตัวเขาเองเป็นช่วงๆ ตามพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมาย สกิล Q Aatrox จะฟาดดาบใส่พื้นได้ สาม ครั้ง โดยแต่ละครั้งจะมีระยะและท่าทางที่ต่างกัน ถ้าฟาดศัตรูโดนด้วยปลายดาบ จะทำให้พวกเขาลอยขึ้นชั่วขณะ เป็นสกิลที่เอาไว้ต่อศัตรูและ combo กับสกิลอื่นได้ดี สกิล W เขาทุบพื้นแล้วปล่อยโซ่ใส่ศัตรู ถ้าเป้าหมายยังยืนอยู่ในพื้นที่เดิมหลังจากไม่กี่วินาที จะถูกดึงกลับมาและโดนความเสียหายอีกครั้ง สกิล E Aatrox จะพุ่งไปในทิศทางที่เลือก ใช้หลบสกิลหรือเข้าประชิดได้ และยังเพิ่มการฟื้นฟูพลังชีวิตจากความเสียหายที่เขาสร้างขึ้นด้วย สามารถใช้สกิลนี้ร่วมกับสกิล Q ได้ สกิล ulti Aatrox จะแปลงร่างเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ ความเสียหายและการฟื้นฟูของตัวเอง ถ้าเขาฆ่าศัตรูได้ตอนที่เปิดสกิลนี้ สกิลจะอยู่ได้นานขึ้นเรียกว่าเข้า fight แบบไม่ตายง่ายๆกันเลย จบไปแล้วนะครับสำหรับความสามารถของ Aatrox เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เนื้อเรื่องของเขากัน Aatrox เคยเป็นหนึ่งในนักรบผู้ยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิชูริมาที่ต่อสู้กับวออย่างกล้าหาญแต่หลังจากถูกบิดเบือนด้วยเวทมนต์และสงคราม เขากลายเป็นดาคินสิ่งมีชีวิตที่ถูกผนึกไว้ในอาวุธเวทมนต์หลังจากหลายศตวรรษของการถูกจองจำ Aatrox เป็นดาคินคนแรกที่หลุดพ้นจากพันธนาการ โดยการครอบงำร่างผู้ที่พยายามใช้อาวุธที่ผนึกเขาไว้ ปัจจุบันเขาเดินทางไปทั่วลูนเทอร่าในร่างที่บิดเบี้ยวจากเดิม มุ่งมั่นที่จะทำลายล้างทุกสิ่งเพื่อแก้แค้นและยุติความทรมานของตนเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความสามารถและในเรื่องคร่าวๆของ Aatrox ตัวละครต่อไปจะเป็นตัวอะไรฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ